โอเคครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับผมยินดีต้อนรับที่นี่คือบ้านอาคมอยู่กับผมพี่เข้มเข้มมณีวัฒน์นะครับพี่เข้มจะทำการนะครับดูดวงให้เพื่อนๆแปลไพ่ให้เพื่อนทำนายให้เพื่อนๆนะครับตลอดคลิปเลยนะครับ channel ของเรานะครับจะดูดวงนะโดยการใช้ไพ่ Tarot ไพ่ oracle แล้วก็สายการทำนายอื่นๆนะมาผสมผสานเล็กน้อยแล้วแต่เพื่อนๆจะชอบ แบบไหนนะครับก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้ วันนี้ topic ของเราก็คือความดึงดูดในเสน่ห์ของคุณที่คนอื่นๆชื่นชม เรามาดูกันนะครับว่าเสน่ห์ของเรานะครับตัวตนของเราด้านดีๆของเราเนี่ยมีอะไรบ้างนะที่คนอื่นๆจะชื่นจะชมเรานะครับ ข้างหน้าเพื่อนๆนะครับจะมีไพ่ให้เพื่อนๆได้เลือกนะนึกถึงตัวเองแล้วค่อยเลือกไพ่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครยังเลือกไม่ได้เนี่ยกด pause ไว้ก่อนสำหรับคนที่เลือกได้แล้วนะตามพี่เข้มมานะครับพี่เข้มจะตั้งชื่อกองให้นะครับกองที่หนึ่งกองเรือ กองที่สองกองม้าและกองที่สามนะครับกองที่สามของเราเป็นกองบิชอปนะครับ ให้เพื่อนๆกดที่ time stamp เลือกรับชมรับฟังคำทำนายตามกองที่เพื่อนๆเลือกได้เลยนะครับถ้าเกิดว่า เอ่อ channel ของเราไม่ได้ทำ time stamp เอาไว้ให้ ก็ฝากความอนุเคราะห์ทำทำให้ด้วยจะขอบคุณมากนะครับ โอเคสวัสดีนะครับชาวกองที่หนึ่งของเรานะครับกองที่หนึ่งของเราคือกองเรือนะครับกองเรือ topic ของเราวันนี้คือความดึงดูดในเสน่ห์ของคุณที่คนอื่นๆชื่นชมเรามาดูกันสินะครับว่าคนอื่นๆเขาชื่นชมอะไรในตัวคุณนะครับ ไพ่ที่เพื่อนเลือกนะครับ Princess of Wands นะครับ เป็นเอ่อเขาเรียกว่า Princess นี่เป็นเจ้าหญิงเจ้าหญิงถือไม้นะครับ The Dancer นะครับชาวกองนี้มีเสน่ห์มีความยั่วยวนนะครับเป็นคนที่แบบ คล่องตัวนะเป็นคนที่คล่องตัวแล้วก็มีความเปรี้ยวๆผสมอยู่นะ แต่ก็ไม่ได้โง่นะคือต้องบอกว่าเปรี้ยวแล้วก็ฉลาดอ่ะเออคือฉลาดเปรี้ยวนะครับเหมือนนางเอกหนังหลายๆเรื่องที่ตัวนางเอกเป็นตัวแรงหน่อยนึกออกไหมเออชาวกองนี้ก็มักจะเป็นแบบนั้นนะครับถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็จะมีความแบบ เหมือน ความดูแล้วคล้ายๆเป็นคนก้านโลกเป็นคนมีเล่ห์อ่ะเออเป็นคนมีเล่ห์แต่ฉลาดนะ ฉลาดแกมโกงเอาตัวรอดเป็นนะครับ มีแรงดึงดูดทางเพศสูงด้วยนะไม่ว่าคุณจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามมาขอดูตัวคุณหน่อยสินะครับนะ ขอส่องดูพลังงานของคุณหน่อยสิ พลังงานของคุณนะครับชาวกองนี้มีอะไรบ้าง เจ็ดถ้วยสามเหรียญ หนึ่งถ้วยแล้วก็เลเวอร์มีแต่ไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยอะ เจ็ดถ้วยนี่เป็นไพ่ของแบบคนที่แบบมีจินตนาการนะครับมีเขาเรียกว่ามีไอเดียมีความคิดสร้างสรรค์มีความคิด นะมักจะมีความคิดริเริ่มอะไรใหม่ๆสร้างสรรค์เสมอๆนะครับแล้วก็คำพูดคำจาของเราเนี่ยมักจะกระตุ้นให้คนอื่นคิดตามให้คนอื่นคล้อยตามให้คนอื่นมีภาพในหัวตาม นะ แล้วมันเป็นลักษณะที่ดีนะเป็นลักษณะเด่นของคุณนะครับ พอเวลาคนอื่นคิดตามคล้อยตามนะครับ เออเขา เขาก็มักจะเห็นด้วยอย่างเงี้ยเออเห็นดีเห็นงามด้วยกับเรานะครับเวลาที่เราไปปรึกษาคนอื่นเวลาที่เราไปพูดคุยกับคนอื่นเป็นคนไป brainstorming กับคนอื่นคนอื่นจะสัมผัสได้ ว่าเรา โอบกอดนะครับโอบอุ้มไปด้วยความรักโอบอุ้มไปด้วยเสน่ห์และที่สำคัญคือมีความเมตตามีความ humble ถ่อมตัวนะ นี่คือความหมายที่ดีนะครับคนถ่อมตัวมีความถ่อมตัว นะชาวกองนี้ ก็เรียกได้ว่าเป็น energy ที่ดีนะครับเป็น energy ของคนที่แบบน่ารักน่ารัก อันนี้คือลักษณะของคุณนะ ก็จะมีคนมาชอบนะครับมาชอบที่คุณให้คำปรึกษาชอบมาพูดคุยกับคุณคุณลองสังเกตดูว่าคนรอบข้างอ่ะเขาให้ความสำคัญกับความคิดเห็นของคุณ อย่างน้อยอ่ะ เขาอาจจะไม่ได้ทำตามในสิ่งที่คุณแบบชี้แนวทางให้หรือแนะนำแต่อย่างน้อยเขามารับ เขาเรียกว่าอะไรเวลาเขามาปรึกษาคุณเขาอาจจะไม่ได้มาอยากได้แบบ solution ทางออกนะเขาอยากได้ความเมตตาจากคุณเขาอยากได้ใครสักคนหนึ่งที่รับฟังโดยที่ไม่ตัดสินนะครับเขาอยากได้แบบ มุมมองของคุณนะเพื่อที่จะสะท้อนด้านดีของเขาออกมาให้เขาได้มีกำลังใจไปแก้ปัญหาของตัวเอง นะเป็นแบบนั้นนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว แล้วทีนี้ ความดึงดูดในเสน่ห์ของคุณที่คนอื่นชื่นชมมีอะไรนะครับ แต่จริงๆแล้วตัวตนของคุณเนี่ยมันก็บ่งบอกถึงเสน่ห์แล้วนะมีไพ่เลเวอร์เนี่ยคุณ เปลี่ยนไปด้วยบรรยากาศแห่งความรักนะครับ ราชาดาบ Judgment The Star แล้วก็ราชาไม้นะครับมีราชาสองใบนะเวลาทำงานนี่เราคงเป็นคนจริงจัง บอกเลยว่าคุณมักจะเป็นคนที่แบบจริงจัง เวลาทำงงทำงานอย่างเงี้ยเออจะไม่จะไม่ได้เป็นคนเหยาะแหยะ เต็มที่ เป็นคนที่มีความเต็มที่ให้กับงาน เป็นคนที่มีความเต็มที่ให้กับ สิ่งที่ตัวเองทำ มีความฉลาด งานของคุณเนี่ยมันต้องเป๊ะอ่ะคุณจะเป็นคนที่ค่อนข้างเป๊ะเวลาทำงาน คือเวลาพักก็พักจริงจังเวลาทำงานก็คือจริงจัง ดูดูเป็นคนแอบแอบเครียดด้วยซ้ำนะตอนทำงานอ่ะ ซึ่งมันขัดกับบุคลิกของคุณเวลาที่คุณอยู่นอกนอกการทำงานของคุณ ลองสังเกตดูไหมว่าเราเป็นคนแบบนี้นะครับราชาถือดาบจริงจังมากเลย นะ ออกจะดูดุดุด้วยคล้ายๆจะเป็นคนดุนิดๆด้วยอ่ะ ราชาถือไม้เนี่ยมาพร้อมความรู้ ชอบการแข่งขันหรือบางทีก็ไม่กลัวการแข่งขัน อ่าเป็นคนที่ไม่ค่อยกลัวนะต่อให้เราต้องแข่งขันต่อให้เราต้องไฟท์ต้องสู้อะไรเนี่ยไม่ค่อย ไม่ค่อยกลัวนะครับ เวลาที่เราพักผ่อนเนี่ยเวลาที่เรา เอ่ออยู่ในโหมดของการพักแล้วเนี่ยนอกเหนือจากเวลางาน เราจะเป็นคนสบายๆนะ เป็นคนที่แบบมีความผ่อนคลายนะเป็นคนที่มีความเมตตาเป็นคนที่แบบชิลๆก็แสดงว่าคุณเว้นช่วงจังหวะชีวิตของคุณเอาไว้สำหรับการ พักผ่อน มีการเว้น เว้นพื้นที่ให้ตัวเองได้พักผ่อนพอสมควรเลยทีเดียว เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่า แล้วจะเกิดอะไรขึ้นกับชาวกองนี้นะเพราะเราเห็นเสน่ห์ตั้งแต่บรรทัดแรกเลยนะ จริงๆตั้งแต่ใบแรกเลยนะใบที่คุณเลือกนะครับ แปดดาบนะ Temperance นะ ช่วงนี้ชีวิตของคุณจะมีการเปลี่ยนแปลงมากขึ้นนะครับ สองไม้แล้วก็สามถ้วย ดูคุณจะมีความสุขมากขึ้นนะคุณจะปล่อยวางเป็น โดยเฉพาะไอ้เรื่องเรื่องเกี่ยวกับการงงการงานอะไรอย่างเงี้ย เออคุณจะมีความผ่อนคลายมากขึ้น เหมือนพออายุเยอะขึ้นแล้วเราก็คิด เปลี่ยนไปจากเดิมเนาะคือเราจริงจังอะใช่ในเรื่องของการจริงจังเรื่องของการเป๊ะในเรื่องของการทำงานอะใช่ แต่คุณจะรู้จัก แง่มุมของมนุษย์นะ คุณจะรู้ได้ว่าเออมันก็มีแบบความ error เนาะ human error อะไรแบบเนี้ย คุณก็เข้าใจ ดูตัวคุณจะมีความเข้าใจในตัวมนุษย์มากขึ้น ความ error มีความ human error คุณก็เลยดูเป็นคนที่ผ่อนคลายมากขึ้น และจะมีการเปลี่ยนแปลงจะมีการออกจากกรอบเดิมๆความคิดเดิมๆระบบเดิมๆที่เดิมๆนะครับแปด แปดดาบเนี่ยเป็นอะไรเดิมๆที่มันขังเราเอาไว้อยู่นะครับ มันเหมือนเป็นช่วงที่คุณได้กระจายเสน่ห์ให้มากขึ้นเรื่อยๆด้วยอ่ะ เพราะว่าไอ้ตัวตนลึกๆของคุณที่คุณเป็นอยู่เนี่ยคือมันมันเป็นตัวเรียกเสน่ห์อยู่แล้วนะ มันเป็นตัวเรียกเสน่ห์เป็นตัวดึงเสน่ห์อยู่แล้วแต่คนอื่นอาจจะมองไม่เห็น เพราะเวลาทำงานคุณจริงจังมากคือแบบโอ้โหนึกว่าแบบนึกว่าเป็นยักษ์กลับชาติมาเกิดอะไรอย่างเงี้ยดุเหลือเกินเป๊ะเหลือเกินนะครับแต่คุณจะมีการ combine มันมากขึ้น combine ผสมกันนะเนาะเขาเรียกว่าอะไรมันเอามาเชื่อมต่อกันเอามาผสมกันเอามา compromise อย่างเงี้ยเอามา compromise แปลว่าอะไรนะแบบประนีประนอมกันนะ โอกาสใหม่ๆก็จะเข้ามาคือคุณจะได้รู้ว่าเออจริงๆแล้วเราไม่ต้องเครียดขนาดนั้นแต่จริงจังได้แต่ไม่ได้เครียดขนาดนั้น โอกาสใหม่ๆจะเข้ามานะครับแล้วก็บางทีเนี่ย สภาพแวดล้อมที่เราอยู่อ่ะ เราก็จะมีความสุขมากขึ้นด้วย ก็จะเป็นลักษณะที่แบบ มีความสุข แล้วก็ไม่ค่อยเครียดด้วย เป็นอะไรที่แบบสบายๆคุณจะชิลได้กับชีวิตเลย ครับอันนี้ก็เป็น ลักษณะนะของคุณ สิ่งที่จะเกิดขึ้นนะครับแล้วก็สิ่งที่เป็นเสน่ห์ของคุณ ก็คือความเขาเรียกอะไรความจริงจังในการทำงานเนาะความฉลาดตัวคุณเป็นคนที่ฉลาดนะครับเอาตัวรอดได้แล้วก็จริงๆคารมดีมากนะ เออคารมดีมากถ้าแบบไปจีบไปอ่อยไปเฟิร์ดอะไรพวกเนี้ยแต่คนในที่ทำงานหรือคนใกล้ตัวบางทีอาจจะไม่รู้เพราะว่าจะเห็นคุณในมูดแบบ ในมูดขึงขัง <laughs> คอคนขึงขังอะไรเงี้ยมากกว่านะครับ อ่ะโอเคนะครับก็ครบถ้วน เจอกันท้ายคลิปนะเพื่อนๆนะสวัสดีด้วยนะครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่สองนะครับกองที่สองของเราคือกองม้านะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือความดึงดูดในเสน่ห์ของคุณที่คนอื่นๆชื่นชมเรามาดูกันนะครับ ไพ่ที่เพื่อนๆเลือกนะเป็นไพ่สี่ดาบนะครับ Truth นะเออตรงเนี้ยดูเป็นเป้าหมายนะครับดูมีความเป็นจริงดูเป็นเป้าหมายอยู่ นะ ใครหลายคนที่เลือกกองนี้คุณมักจะมีเป้าหมายในชีวิตชัดเจน มีวัตถุประสงค์มีเป้าประสงค์ในการดำเนินชีวิตอย่างชัดเจน มี เขาเรียกว่ามีก้าวนะมีก้าวย่างแต่ละก้าวเนี่ยของคุณนะ ชัดเจนรู้ว่าตัวเองจะเดินไปไหนรู้ว่าตัวเองจะทำอะไร นะครับ แล้วก็แบ่งเวลานะเอาไว้แบบเอาไว้พักผ่อน เพราะไพ่สี่ดาบนี่เป็นไพ่ของการแบบการพักผ่อน การหยุดพักอย่างนี้นะ มีการแบ่งเวลานะครับ ขอดูตัวคุณหน่อยสินะครับ พลังของคุณ เก้าไม้ สวินถ้วย Empress แล้วก็ Judgment ชาวกองนี้มีความอ่อนโยนอ่อนหวานนะ มีเสน่ห์มีคารมนะครับมีความเป็นเฟมินีนค่อนข้างสูงนะครับถ้าเกิดว่าคุณเป็นผู้หญิงนะเรามาเลือกกองนี้ก็จะหน้าตาสวยใช่ไหมถ้าเป็นผู้ชายมาเลือกกองนี้คุณก็จะหน้าตาสวยหน้าตาหวานนะครับเป็นคนที่มีความอ่อนโยนมีความอ่อนโยนอ่อนหวานอ่อนช้อยในตัวนะครับที่สำคัญก็คือมีไพ่ อัศวินถ้วยอัศวินถ้วยนี่ก็เป็นลักษณะของคนที่แบบ เอ่อเขาเรียกว่า มีพลังงานของ คนที่มีคารมอ่ะ คารมดีมีเสน่ห์อย่างนี้นะ ก็เรียกว่ามีคารมคารมดีนะครับเป็นคนที่มีเสน่ห์คนหนึ่ง เด็กถือไม้เนี่ยเด็กถือไม้ก็เป็นลักษณะของเอ้ยไม่ใช่เด็กถือไม้ก้าวไม้ ก้าวไม้ที่เป็นคนที่หนักแน่นอะ มองย้อนอดีตไปข้างหลังคือโอเคเราเราอาจจะรู้ความเจ็บปวดเราอาจจะมีนะแต่เราก็ไม่เก็บมันมาใส่ใจนะเพราะชีวิตของคุณในอนาคตเนี่ยมันจะเปิดทางแล้วมันสดใสมากเลยนะครับคุณเป็นคนที่โฟกัสในด้านบวกแต่ว่าไม่ไม่ได้ทิ้งแบบประสบการณ์เลวร้ายนะ แต่เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นเพราะมันจะเกิดขึ้นบางทีเราไม่ต้องไปหาเหตุผลว่ามันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรนะแต่เรารู้ว่าเออมันเกิดขึ้นไปแล้วแต่การที่คุณมองโลกในด้านบวกอ่ะก็เหมือนกับว่า เขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนกับภาพ ภาพที่มันแบบกลายเป็นสีดำอย่างเงี้ยแต่คุณก็ยังสามารถแต่งเติมให้มันเป็นภาพที่มันสวยขึ้นมาได้นึกออกไหม ชีวิตของคุณก็จะมีความงดงามนะครับ เพราะจริงๆชีวิตมนุษย์เป็นแบบนั้นนะ เออคุณก็เลยมีความงดงามมากกว่าคนอื่นนะครับแล้วเวลาที่คุณเดินไปไหนมาไหนเนี่ยคนอื่นจะรู้สึกเตะตาต้องใจคุณ นะด้วยทัศนคติที่ดี ด้วยการมองโลกในด้านบวกการพูดดีทำดีว่างั้นเถอะนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่า แล้วความดึงดูดในเสน่ห์ของคุณที่คนอื่นชื่นชมเนี่ยมันคืออะไรนะครับ สามถ้วยนะ สามดาบมีเลขสามสองใบนะครับ ราชินีถ้วยแล้วก็ราชาดาบ ลักษณะชาวกองนี้จะเป็นคนที่ตรงนะครับพูดตรงพูดจริงแต่ แต่เปลี่ยนไปด้วยจิตใจที่อ่อนโยนนะ ชาวกองนี้คุณจะมีความอ่อนโยนอยู่ในตัวนะครับ ราชินีถ้วยเนี่ยเป็นคนที่ดูแล เอาเอาใจดูแลดูแลคนรอบข้างเอาใจใส่คนรอบข้าง take care เอาใจใส่นะครับอันนี้เป็นด้านดีของคุณเลยเห็นไหม แล้วก็เป็นคนจริงจังพูดอะไรตามหลักความเป็นจริงนะครับแต่ที่นี่มีสาม สาม เอ่อสามถ้วยกับสามดาบ ตัวคุณอาจจะเป็นคนที่ sensitive นิดนึงนะ sensitive หวั่นไหวต่อการถูกทิ้งการโดนรังแกอะไรแบบเนี้ยหวั่นไหวต่อพลังลบ หวั่นไหวต่อความรู้สึกเชิงลบของคนรอบข้างด้วยทำให้คุณเนี่ย absorb นะ ทำให้คุณเนี่ยเอ่อเขาเรียกว่า absorb พลังลบอะดึงดูดซับพลังลบมาไว้กับตัวได้ง่ายดูดซับความเครียดอะไรพวกเนี้ย เอาไว้กับตัวได้ง่ายอาจจะต้องมีการระวังเรื่องตรงนี้นิดนึงนะใช่ไหม แต่ข้อดีของเราคือเราเป็นคนที่มีบรรยากาศของการ celebrate เดินไปที่ไหนคนอื่นก็จะรู้ละว่าอ๋อเห็นคนนี้เดินมาเห็นเธอเดินมา ต้องเป็น ต้องเป็นบรรยากาศที่มีความสุขแน่นอนนะครับ บรรยากาศของไพ่สามถ้วยคือคนคุยสนุก นะ คือคุณก็มีชีวิตเหมือนมนุษย์ธรรมดานี่แหละที่มีมีเอ่อมีข้อดีข้อเสียใช่ไหม มี ความเจ็บปวดที่เกิดขึ้นในชีวิตอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้เพราะนั่นคือชีวิตมนุษย์แต่คุณเลือกที่จะโฟกัสด้านดีๆแล้วขอบคุณด้านดีๆแล้วเดิน ดำเนินเขาเรียกว่าหันหน้าเข้าหาด้านดีๆของตัวเองอ่ะคือเลือกที่จะมองด้านดีๆของมันอ่ะคือด้านเสียก็ไม่ได้แปลว่าเราปล่อยปละละเลยนะครับเราอะไรเรารู้เราก็แก้อะไรที่เราไม่รู้เราก็พลิก จากข้อเสียบางอย่างมันกลายเป็นข้อดีของเราได้อีกนะครับความอ่อนโยนของคุณนะครับการมีศิลปะของการพูดคุย แล้วคุณสามารถจับเซนส์จับความรู้สึกจับสัญชาตญาณเขาเรียกว่าจับมีสัญชาตญาณที่จับ อารมณ์เชิงลบของคนอื่นได้ง่ายก็เลยรู้ว่าใครมีอารมณ์แบบไหนอยู่คือเป็นคนเซนซิทีฟว่างั้นเถอะสัมผัสอารมณ์และความรู้สึกของคนอื่นได้ง่ายๆนะครับ แล้วคุณสามารถที่จะ ค่อยๆโน้มน้าวค่อยๆเปลี่ยน บรรยากาศรอบข้างให้เป็นบรรยากาศของการเฉลิมฉลองให้เป็นบรรยากาศของการพูดคุยให้เป็นบรรยากาศที่มันสนุกสนานและเสียงหัวเราะและเรื่องของความตลก เรื่องของความตลกเรื่องของ การ celebrate อะไรอย่างเงี้ยทำให้รอบรอบตัวของคุณน่ะมันจะเป็นเหมือนบรรยากาศของการเฉลิมฉลองตลอดเวลา ตรงนี้เป็นเสน่ห์นะ เป็นเสน่ห์นะมันไม่ได้มีทุกคนนะพี่เข้มบอกเลย เรื่องหน้าตาเรื่องรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยมันมันยังแบบ มันยังฝึกเอ้ยมันยังมันมันเป็นเรื่องที่แบบทำศัลยกรรมได้ใช่ไหมแต่ไอเรื่องของรูปลักษณ์ภายในของคุณเนี่ยตัวตนภายในเนี่ย การที่คุณแบบคุยคนอื่นมาคุยกับคุณแล้วไม่เครียดอ่ะ มันทำให้คนอื่นชอบคุณนะ ทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่าแล้ว ไพ่เนี่ยอยากจะบอกว่าเกิดอะไรขึ้นกับชาวกองนี้อีกนะเรารู้เสน่ห์ของเราแล้วใช่ไหม เราดูซิว่าเกิดอะไรขึ้นอีก จะมีคนมารักมาชอบคุณนะช่วงนี้จะมีคนมาก็ล้อก็ตินะครับเขาจะมองว่าคุณเป็นของแพงเป็นของดีเป็นของเลอค่า ราชินีทุเอ้ยราชินีเหรียญนะครับ เขาจะมองว่าคุณแต่งตัวดีแต่งตัวน่ารักนะครับดังนั้นใครที่แบบแต่งตัวนิดนึงนะคือเดิมๆคุณอาจจะ ไม่ได้แต่งตัวใช่ไหมหรือบางคนเคยแต่งตัวอยู่แล้วอย่างเงี้ย ก็หยิบมาจับปัดฝุ่น skill ของคุณนะหยิบจับที่แต่งตัวหยิบจับเสื้อผ้าอะไรมาจับมา mix and match ตัวคุณจะเป็นคนที่น่ารักอยู่แล้วนะครับ มีไพ่สี่ถ้วยแต่ทีนี้พี่เข้มต้องบอกก่อนว่าแม้ว่าจะมีคนเข้ามาแต่ช่วงนี้อาจจะเป็นคนที่คุณไม่ได้อยากได้เข้ามาในชีวิตเท่าไหร่นะครับเพราะเขามีแอบมีความเจ้าชู้นะ เออแอบมีความเจ้าชู้เนี่ยมี Devil กับ High Priestess นะครับ มีความเจ้าชู้หลบซ่อนเออจะให้เราแบบเป็นคนลับๆแต่เราก็เลือกที่จะคัดออกได้นะครับอย่างน้อยเขาเข้ามาเพื่อให้เรารู้ว่าเรามีของเป็นของดีเป็นเป็นคนมีเสน่ห์นะครับ โอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับ โอเคสวัสดีชาวกองที่สามนะครับกองที่สามของเราคือกองบิชอปนะครับ topic ของเราวันนี้ก็คือความดึงดูดในเสน่ห์ของคุณที่คนอื่นๆชื่นชมดูซิว่าเขาชื่นชมเรื่องอะไรครับในตัวคุณนะครับให้เพื่อนเลือก The Game Master นะครับโอ้ชาวกองนี้เป็นกองที่แบบคุณเป็นคนที่ฉลาดนะตัดเหลี่ยมเฉือนคมนะครับคือถ้าทำอะไรต้องเด็ดขาดมีรู้ผลแพ้ชนะยิ่งดีนะครับ ก็คือลูกผู้ชายคนนี้เนี่ยเขากำลังเล่นเกมหมากรุกอยู่ใช่ไหมเออมันมีการลุกคาดมันมีการแบบต้อนนะครับคุณเป็นคนที่เก่งเรื่องกลยุทธ์ นะบางคนอาจจะเล่นหมากรุกเก่งนะครับแต่ว่ามันเป็นการตีความในเชิงสัญลักษณ์มันอาจจะไม่ได้หมายถึงตัวหมากรุกตรงๆก็ได้แต่หมายถึง คนที่วาง แบบ วางแผนเก่ง นะครับมีแปลนมีการเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะไอไอ มีกลยุทธ์ในหัวเยอะนะ ถ้าเป็นเรื่องมีการแพ้ชนะชัดเจนมี mechanic ชัดเจนเนี่ยคุณจะเป๊ะมาก <laughs> จะไม่แพ้ใครเด็ดขาดพี่เข้มมั่นใจนะทีนี้ขอดูหน่อยสินะครับว่าตัวคุณนะ มีอะไรที่เป็นตัวคุณและไพ่อยากบอกนะ เก้าถ้วยนะครับช่วงนี้เป็นยังไงบ้าง สามไม้ สี่เหรียญนะแล้วก็หก หกไม้โอเคมีไพ่หกไม้ชาวกองนี้มีเพื่อนมีเพื่อนร่วมทางเยอะแต่ว่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างห่วงตัวนิดนึงแม้ว่าจะมีเพื่อนมีเพื่อนร่วมทางเป็นตัวตั้งตัวตีเป็นแกนหลัก แต่ตัวคุณน่ะจะไม่ชอบให้ใครมา แบบมาแตะต้องหรือมายุ่งพื้นที่ส่วนตัวคุณจะเป็นคนที่มีพื้นที่ส่วนตัวสูงแล้วก็เยอะมากคุณจะคอยควบคุมหรือว่าดูกิจการของคุณดูอยู่ห่างๆดูคนอื่นอยู่ห่างๆแม้กระทั่งมีเพื่อนมีความสัมพันธ์ อะไรแบบนี้ก็ตามนะตัวคุณจะอยู่ในอีกอีกระดับหนึ่งอีกเลเวลหนึ่ง นะเป็นเหมือนบอสเป็นเหมือนอะไรที่เราแบบไม่ไม่ลงไปเล่นเองอ่ะเออแต่จะเป็นการควบคุมทีมอยู่ห่างๆนะครับอาจจะเป็นคนที่ dominant เก่งนะ เออคนที่ครอบงำควบคุมคนอื่นเก่งนะครับ เล่นเกมเก่งมีกลยุทธ์อยู่ในหัวเยอะเป็นเยอะเต็มไปหมดเลยนะ แล้วค่อนข้างจะห่วงพื้นที่ส่วนตัวด้วย คืออย่าลุกล้ำนะลุกล้ำไม่ได้ ชาวกองนี้เนี่ยใครก็มาลุกล้ำคุณไม่ได้ นะคุณจะแบบ ไม่ยอมนะไม่เปิดโอกาสให้คนอื่นมามายุ่งมาจุนจ้านในชีวิต แต่คุณรู้เรื่องของเขาได้นะ มันมีไพ่มันมีไพ่สามไม้แปลว่าคุณแบบรู้เรื่องรู้เรื่องรอบด้านรู้เรื่องโลกกว้างรู้เรื่องคนรอบข้างเยอะ แต่ตัวเขาอะไม่ค่อยรู้หรอกว่าจริงๆอะคุณคิดอะไรอยู่คุณแอบซ่อนอะไรไว้ถ้าคุณไม่อยากเปิดเผย เขาจะไม่ค่อยรู้ แล้วคุณก็ไม่ชอบให้ใครมาอ่านเขาด้วยทีนี้เรามาดูตาม topic ของเรานะครับว่าความดึงดูดในเสน่ห์ของคุณที่คนอื่นๆชื่นชมนะครับมาดูตัวตนของคุณไปแล้วเรามาดูความดึงดูดในเสน่ห์ของคุณนะครับดูซิว่ามันเป็นเสน่ห์ในด้านไหน เซ นี่ Temperance นะครับสามถ้วยเออเป็นไพ่ดีๆทั้งนั้นเลยนะ เจ็ดไม้แล้วก็ อันนี้เป็นไพ่รถศึกนะ Chariot ชาวกองเนี้ยเวลาไปเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยคนจะต้อนรับนะเพราะบรรยากาศของคุณบรรยากาศรอบตัวเป็นบรรยากาศของการ celebrate เป็นบรรยากาศที่ที่ตัวคุณยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีอะ เวลาที่คุณยินดีเมื่อผู้อื่นได้ดีเนี่ยมันมันเป็นหนึ่งในเสน่ห์ของคุณนะอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องธรรมดาอย่าคิดว่าเป็นเรื่องกระจอกอย่าคิดว่าแบบใครๆก็ทำนะครับบางคนไม่ทำเลยไม่มีเสน่ห์นะครับ บางคนก็ เอ่อ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบางคนก็ทำแต่ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วมันคือเสน่ห์นะครับ ยินดีเมื่อผลได้ดีบรรยากาศของคุณก็จะเป็นคนคุยสนุกเวลาคุยกับใครเออคนนั้นก็อยากคุยด้วยอีกเป็นคนที่ปรับตัวเก่ง ปรับตัวเก่งไม่ได้แปลว่าเราต้องทำตัวแบบเป็นเบ๊ไปตามใจคนรอบข้างโอ้นี่คือการปรับตัวไม่ใช่คือการกลมกลืนระหว่างตัวคุณเอง ก็มี balance ชีวิตให้กับตัวคุณเอง ไม่เบียดเบียนตัวเองไม่เบียดเบียนผู้อื่น นึกออกไหม เออแต่เรื่องบางเรื่องเราก็ต้องมาแบบมาเออมามีมีมีการมาแชร์มาคุยกันหน่อยนะเพื่อให้มันมี balance นะครับเป็นการปรับ balance เป็นการ combine เป็นการ compromise เนี่ย นี่คือไพ่ ไอ้ Temperance นะครับ บางคนก็มีการ transform นะครับ ตัวตนของคุณนะเวลาที่คุณเปิดตัว ยอมรับตัวเองอะแล้วรักมันอะคนรอบข้างก็จะรักคุณไปด้วยเลยนะ ชาวกองนี้มักมีเหตุให้ต้องเดินทางอยู่บ่อยๆนะครับ เป็นคนที่เดินทางนะครับการเดินทางของคุณนะ จะทำให้คุณมีเสน่ห์ด้วยนะเพราะมันเป็นไลฟ์สไตล์ใช่ไหมถ้าคุณถ่ายรูปอะไรเงี้ยตอนที่คุณกำลังเดินทางตอนนี้คุณกำลังเดินตอนนี้คุณกำลังทำอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นกิจกรรมคนก็จะยิ่งชอบนะแล้วพอมีคนหนึ่งเริ่มชอบปุ๊บคนที่สองคนที่สามก็จะเริ่มชอบคนอื่นๆก็จะเริ่มชอบคุณตามไปด้วยนะครับก็จะเป็นด้านดีๆของคุณนะที่คุณสามารถเปล่งประกายออกมาเมื่อไหร่ก็ได้นะครับเป็นคนจริงจังกับงานนะ คนไฟเป็นคนต่อสู้คนหนึ่งไม่ย่อท้อไม่ยอมแพ้สรุปแล้วนะครับไอ้เรื่องที่มันเป็นเสน่ห์ของคุณนะ มากับการที่คุณปรับตัวหาคนรอบข้างนะมีการปรับ balance นะใช้คำนี้ดีกว่าจะได้เข้าใจง่ายเนาะ คุยเก่งคุยสนุกนะครับแต่ว่ายังดูมีความลึกลับอยู่ ก็คือหาตัวจับได้ยากเป็นคนที่ลึกลับนะ เนี่ยเก้าถ้วยกับสี่เหรียญ ก็เป็นคนที่ห่วงพื้นที่ส่วนตัว คนเลยรู้สึกว่าเออคุณน่าค้นหาเนาะเพราะว่า กว่าจะรู้จักตัวคุณมันก็ค่อยๆรู้จักอะ่ะ เออเพิ่งรู้ว่าเธอมีมุมนี้อย่างเงี้ยคุณอาจจะเคยได้ยินคำนี้เพิ่งรู้นะว่าเธอมีมุมนี้ด้วยเออเพิ่งรู้ว่าเธอก็ทำอันนี้ด้วยเออเพิ่งรู้ว่าอันนี้เธอก็เล่นด้วยเพิ่งรู้กิจกรรมนี้ก็เป็นกิจกรรมที่เธอเป็นด้วยเหมือนกัน เท่จะตายใช่ไหมเออ ถ้าเป็นผู้หญิงเนี่ยคุณจะเป็นผู้หญิงที่แบบเจ้ากลยุทธ์น่ะเออจะดูมีความเท่ถ้าเป็นผู้ชายนี่ความ smart เต็มร้อยเลยนะ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันสินะครับว่าแล้ว ช่วงนี้จะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ เก้าเหรียญนะครับอัศวินดาบ ราชินีเหรียญแล้วก็แปดเหรียญ งานเดิมๆนะครับสิ่งเดิมๆที่คุณเคยทำอ่ะมันเป็นกิจวัตรให้บอกถึงกิจวัตรประจำวันกิจวัตรเรื่องทั่วไปที่คุณทำนะครับแต่ถามว่ามันมีเสน่ห์ไหมมันมีเสน่ห์นะครับคุณยังดูดีดูมั่งคั่งดูร่ำรวยในสายตาคนรอบข้างดูร่ำรวยดูมีเงินมีทองในสายตาคนอื่นนะครับ คนก็คือชอบคุณนะ อยากเข้ามาหาคุณนะครับ มองว่าคุณเนี่ยมี เขาเรียกว่ามีความหรูเลิศหรูดูแพง กับการทำงานกับการใช้ไลฟ์สไตล์ของคุณนะเออใช้ใช้ชีวิตของคุณนะ มันทำให้คุณมีเสน่ห์นะการใช้ชีวิตของคุณทำให้คุณมีเสน่ห์เพราะว่า เอ่อการเดินทางอย่างเงี้ยการเดินทางการพูดคุยกับคนรอบข้างสิ่งเหล่านี้มัน เป็นสิ่งที่สะท้อน นะเสน่ห์ของคุณที่คนอื่นชื่นชมชื่นชมไลฟ์สไตล์ของคุณว่ากันเถอะ แต่เป็นผู้หญิงก็จะมีมาดเท่เนาะเป็นผู้ชายก็จะหล่อ smart ฉลาดนะครับความฉลาดฉลาดเขาเรียกว่า ฉลาดกลยุทธ์นะทั้งผู้ชายผู้หญิงเลยกองนี้โอเคครบถ้วนนะครับเจอกันท้ายคลิปสวัสดีด้วยครับเพื่อนๆครับ สวัสดีชาวท้ายคลิปนะครับ มีเพื่อนๆอยากเห็นสัตว์เลี้ยงพี่เข้มนะ อยากเห็นชาโคใช่ไหม แต่วันนี้ชาโคไม่ได้เอามา เออ ให้เขาอยู่บ้านเขาดีกว่า มาดูสัตว์เลี้ยง อันนี้เป็นสัตว์เลี้ยงดิจิตอลนะ เออ เลี้ยงแล้วเจอกันได้ด้วยนะ ไปเจอตัวเพื่อนพี่เข้มอะไรอย่างเงี้ย นะ เพื่อนพี่เข้มเลี้ยง พี่เข้มเลี้ยงเอามาเจอกันอะไรแบบนี้ก็ได้นะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกัน อ๋อ เรามาดูไพ่ใต้กองของเรานะครับ ไพ่ใต้กองของเราวันนี้นะเป็นไพ่เจ็ดเหรียญนะ เจ็ดเหรียญเป็นลักษณะของ failure นะครับ เออ อาจจะมีความล้มเหลวนะครับ ช่วงนี้ชีวิตของคุณอาจจะเกิดความล้มเหลวใช่ไหม แต่คุณสามารถเรียนรู้จากข้อผิดพลาดข้อบกพร่อง แล้วก็ปรับปรุงแก้ไขในอนาคตนะครับ เพราะเรื่องราวระหว่างทางที่คุณได้แก้ไขได้ ได้ ได้เขาเรียกว่าอะไร ได้พัฒนามันนะ เออ พัฒนาสิ่งที่คุณยังไม่มีอะไรอย่างเงี้ย เออ พัฒนามุมแง่มุมต่างๆที่ยังเป็นข้อบกพร่องของคุณนะ พัฒนาชีวิตเรียนรู้ผ่านข้อบกพร่องข้อผิดพลาดของคุณ คุณจะเติบโตนะ รับรองพี่เข้มมั่นใจว่าคงจะดึงดูดได้เพราะทุกคนทุกกองอ่ะมีเสน่ห์ แล้วก็เสน่ห์แรงทั้งนั้นเลยนะครับ บางกองก็ดึงดูดคนที่ดีบ้างไม่ดีบ้างเข้ามาใช่ไหม ขอให้เรารู้จัก คัดคนคัดของนะครับ เพราะชีวิตของเราต้องจำเป็นต้องคัดของครับ บางคนที่แบบ คัดคนไม่ดีเข้ามาในชีวิตเนี่ยโอเคคุณได้บทเรียนแล้ว นะวันหนึ่งคุณอาจจะเชื่อ เขาเรียกว่าเชื่ออะไร เชื่อจิตเบื้องต่ำอ่ะ เชื่ออะมิกดาลา เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยว สมองอะมิกดาลาควบคุมความกลัว และสัญชาตญาณแบบสัญชาตญาณแบบสัตว์อ่ะ เออ ความ ความอยากอะไรอย่างเงี้ย พอคุณควบคุมมันได้ปุ๊บเนี่ยใช้สมองส่วนหน้ามากขึ้นเนี่ย จิตใจของคุณบางทีมันจะทำงานสอดคล้องกันนะครับ คราวต่อไปเวลาคุณดึงดูดความรักเข้ามาเนี่ย ไอ้คนที่ทำให้ชีวิตของคุณต้องมานั่งร้องไห้ คนเฮงซวยเนี่ย คุณก็จะไม่ค่อยดึงดูดเข้ามานะ คุณก็จะยิ่งมีความสุข และคราวนี้อยากได้คนแบบไหนก็ชี้ได้เลยนะคราวนี้ คุณก็จะแบบไม่ ไม่ ไม่ไปทวินหาอะไรที่มันเป็นพิษกับร่างกายแล้วอะนี่แหละขึ้นชื่อได้ว่าเป็นคนที่รักตัวเองอย่างแท้จริงใช่ไหม เรียนรู้จากข้อผิดพลาดเนาะ แต่ไม่ได้ตอกย้ำนะ โอ๊ยฉันผิด ฉันเลวอย่างนั้นเลวอย่างนี้ไม่เอานะ เออ ก็แค่เรียนรู้เท่านั้นเอง ไม่ต้องบอกว่าดีหรือไม่ดีก็ได้ เรื่องบางเรื่องมันเกิดขึ้น เพราะมัน มันก็แค่เกิดอะ <laughs> อ่ะโอเค เดี๋ยวเรามาคลีนพลังงานกันนะครับ การดูดวงแบบ Pick a Card นะครับ เป็น General Reading คำทำนายที่ได้จึงอาจจะตรงกับเราแค่เพียงบางแถวบางใบบางบรรทัด หรือไม่ตรงเลยมันเกิดขึ้นได้ ดังนั้นรับไปจากคำทำนายที่ดีๆ อะไรที่ไม่ดีไม่ต้องรับไปนะครับ คลีนพลังงาน นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านมากมายนะครับ ถ้าต้องการ Support Channel นะครับ มีการกด กดปุ่ม Super Thanks สมัครสมาชิกช่อง แล้วก็ อะไรกัน เอ่อ การดูดวงส่วนตัวหลังไมค์เนาะ หรือบาง <coughs> บางคนไม่ชอบดูดวงส่วนตัวหลังไมค์ใช่ไหม ก็ ขอคำปรึกษาปัญหาชีวิตปัญหาความรักกับพี่เข้มในเชิงจิตวิทยาได้ด้วยนะ เพราะบางทีพี่เข้มก็อาจจะ มองเห็น ปมหรืออะไรบางอย่าง แต่คุณต้องอนุญาตให้พี่เข้มพูดนะ เพราะว่าอยู่ดีๆเราจะไปเจาะลึกไปไปบอกว่านั้นอันนี้เป็นปมไม่ได้โดนด่าตายเลยใช่ไหม เออ นี่เราจะกระซิบนิดนึงทุกอย่างมันเป็นปมได้หมดแม้กระทั่งความคิดความเชื่อของเราเนี่ยทำให้มันเกิดปมได้นะบางคนบอกว่าพ่อแม่ฉันรักกันดีเวลามีปัญหาทะเลาะกันเนี่ยพ่อแม่เขาก็สักพักหนึ่งเขาก็คืนดีกันตลอดเลยเพราะว่าเขาว่าเห็นคุณค่าของความรักอย่างนี้ใช่ไหมเราเคยสื่อสารกับตัวเองตอนที่เราเป็นเด็กแบบนี้ใช่ไหมพอโตมาปุ๊บพอเราไปเจอแฟนเฮงซวยเราก็เอารูปแบบแพทเทิร์นเดิมๆมาใช้แต่ปรากฏว่า ไม่เคยเราไม่เคยรู้เลยว่าคนบางคนมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้เราก็เลยยังต้องต้องอยู่กับ คนเฮงซวยอะที่มันทำร้ายเราอะ นี่ไง พ่อแม่รักกันดีก็เป็นปมได้เออชีวิตนี้ก็แปลก <laughs> จริงๆอันนี้อันนี้พูดจริงนะอันนี้พูดจริงแล้วก็เจอเจอแบบเห็นคนมาขอคำปรึกษาอะไรแบบเนี้ยเออ คอสลีของพี่เข้มอย่างเงี้ย ก็ ก็เลยเออเนี่ยมันตำราเขาว่าไว้นะตำราจิตบำบัดเขาว่าไว้เออมันเรื่องจริงนะ นี่ โอเคเราเมาส์เพลินไปหน่อยเนาะเพื่อนๆสามารถ subscribe ไลค์แชร์ได้ <coughs> เนี่ย เสลดพันคอแล้วเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนมีผงอยู่ในคออ่ะ ไม่ได้เป็นเสลดนะแต่ว่าเหมือนหายใจเอาฝุ่นเข้าไปหรือเปล่าไม่รู้ สามารถ subscribe ไลค์แชร์ได้นะครับการ subscribe ไลค์แชร์เป็นการ support เป็นไม่ต้องใช้เงินนะครับโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าหรือคลิปอื่นๆของช่องของเรานะครับและพบกันนะครับสวัสดีด้วยครับ